สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับการเมาส์มอยฝอยนิยายนะคะ จากซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Love Like the Galaxy นะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นที่สุดของปีเลยนะ ในใจของแอดมินค่ะ ขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งของปีเลย สนุกมากติดมากเวอร์ นี่นะ ถ้ามี Express หรือมี Fast Track นะ แอดยอมไปหมดตัวเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะมาขอเล่าตัวละครพระสนมเย่โห ตอน 30 ที่พระสนมออกมานี่คือฟาดได้แบบปั๊วปังมาก นี่คืออยากจะมุดเข้าไปกราบงามๆ3ทีชาบูมอบสายสะพายและมงลงค่ะ ตัวแม่เอาไปเลยค่ะ เอายกตำแหน่งให้เป็น MVP คู่กับบาริสเต้ไปเลยค่ะ ในนิยายนะคะฮองเฮากับพระสนมเย่เนี่ยนะคะ เป็นสองคนที่มีบุคลิกคนละขั้วเลย คนหนึ่งนี่คืออ่อนโยนใจดีมีเมตตา อีกคนนึงคือเป็นสายแข็งปัวปัง เราสามารถดูได้จากลูกชายของทั้งคู่ก็ได้ ไทจื่อรัชทายาทเป็นลูกชายของเฮาก็จะใจอ่อนใจดีเหมือนแม่เลย ส่วนองค์ชายสามนะสาย fierce คนดุเด็ดขาดก็เหมือนพระสนมเย่ที่เป็นมารดาเช่นกัน จริงๆแล้วพระสนมเย่เนี่ยนะคะ เป็นคนรักแล้วก็รู้จักกับฮ่องเต้มาก่อนนะ ก่อนที่จะได้เป็นฮ่องเต้ ตอนที่ยังเป็นแค่คนธรรมดาอยู่ ในช่วงที่ฮ่องเต้ขึ้นมายึดอำนาจเนี่ยนะ ฝั่งบ้านสกุลเย่ของพระสนมเองก็ลงแรงไปเยอะมาก ในตอนที่ยึดอำนาจเนี่ยนะคะ นอกจากบ้านสกุลเย่เนี่ยนะ ก็ยังมีสกุลเหวินซึ่งก็คือ พ่อของเหวินซิวจินคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของฮองเฮานั่นแหละ คือหรือว่าสกุลเซียนคนอื่นด้วย คือในทั้งหมดเนี่ยนะ ทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะ ฝั่งบ้านสกุลเย่ของฮองเฮาในนิยายบอกว่าเป็นฝั่งที่สูญเสียมากที่สุด คือคนตายเยอะมาก คนในสกุลเนี่ยเหลือน้อยนิด แล้วตอนหลังนะ หลังจากที่ฮ่องเต้คือขึ้นครองราชย์ก็แต่งตั้งฮองเฮาเซียนขึ้นเป็นฮองเฮา พระสนมนี่คือไม่ว่าอะไรเลย คือรักฮ่องเต้มากอะ ตลอดทางเนี่ยนะคะ ฮองเฮากับพระสนมเนี่ยนะ เขาไม่ได้สนิทสนมกันนะ ไม่ได้มาแบบอุ้ยพี่จ๋าน้องสาวอะไรแบบนี้ ไม่ได้แบบเหมือนในเรื่องอื่น แต่ว่าสองคนนี้เขาเคารพกันและกันมาก แล้วก็ไม่เคยก้าวก่ายกันเลย ลูกๆของพระสนมเนี่ยก็ส่งไปให้ฮองเฮาเลี้ยงด้วยนะ แต่ว่าเรื่องราวในวังถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับการลงโทษคนเนี่ย พระสนมเนี่ยจะเป็นคนจัดการเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ก็คือพระสนมเย่นี่คือสายแข็งฟาดได้ฟาด เอาจริงคนที่ทำให้วังหลังเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ก็คือพระสนมนั่นแหละ เนื่องจากฮองเฮาเนี่ยนะใจอ่อนมีเมตตาไง ถึงแม้ว่าไม่สนิทกันแต่เคารพกันแล้วก็ลึกๆก็คือต่างคนต่างรักกันนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่คนไหนก็ตามจะฝั่งฮองเฮาหรือฝั่งพระสนม ถ้าได้ยินว่าลูกตัวเองเนี่ยเริ่มพูดจาว่าร้ายอีกฝ่ายหรือว่าไม่ให้ความเคารพเนี่ยนะ แม่ก็คือจะดุด่าห้ามปรามแล้วก็ลงโทษทันทีค่ะ แต่ว่านะต่อให้สองแม่เนี่ยเขาดีกัน แต่ว่าขุมพลังเบื้องหลังเนี่ยเหล่าขุนนางทั้งหลายเนี่ยก็ย่อมจะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอย่างชัดเจน เพราะว่าใครก็ตามนะ ลูกใครก็ตามที่ขึ้นเป็นรัชทายาทคนต่อไปเนี่ยก็จะต้องสะท้อนถึงฐานกำลังของสกุลนั้นในอนาคต มันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นคลื่นใต้น้ำ ในนิยายเนี่ยก็พูดถึงบ้างนะ แต่ดูจากในซีรีส์เนี่ยค่ะ จุดคลื่นใต้น้ำเนี่ยน่าจะถูกขยี้ให้มันดูซับซ้อน ดูเรียวมากขึ้นเยอะนะ อ่ะย้อนกลับมาเรื่องราวในวังนะ เวลามีงานเลี้ยงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่งานใหญ่หรือว่างานจำเป็นเนี่ยนะ ฮองเฮากับพระสนมเย่ไม่ต้องพูดก็รู้กันว่าจะออกงานแค่คนเดียว ถ้าพระสนมไปฮองเฮาก็จะไม่ไป ถ้าฮองเฮาไปพระสนมก็จะไม่ไป อย่างเช่นในงานเลี้ยงรำลึกแม่ทัพฮัวตอนที่ 30 เนี่ย ตอนแรกเนี่ยพระสนมไม่ไป ขนาดชายาอ๋องรูหยางยังรู้เลย ก็เลยกล้าไปนั่งที่พระสนมเย่ไง แต่แน่นอนว่าพระสนมเย่ที่บุกมาก็เพราะว่ารู้เรื่องชายาอ๋องรูหยางที่มาหาเรื่องอยู่ค่ะ ก็เลยบุกมาเพื่อจัดการให้ ในนิยายนะยังบอกว่าคือหลังจากดิวเรื่องนี้เสร็จพระสนมก็คือขอตัวกลับเลยบอกว่าไปแล้วนะเหนื่อย <laughs> น่ารัก หรือว่าเนี่ยเราจะได้เห็นนะในตัวอย่างว่าในงานเลี้ยงครบรอบวันเกิดฉลองวันเกิดฮองเฮาก็คือทั้งฮองเฮาและพระสนมเนี่ยไปพร้อมกันแน่นอนเป็นการให้เกียรติเนาะแล้วก็งานใหญ่อย่างตอนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่มีงานบวงสรวงก็คือไปทั้งฮองเฮาแล้วก็พระสนมเย่แต่ว่าทั้งในนิยายและซีรีส์นะก็คือทำให้เรารู้ว่าเวลาที่ฮ่องเต้กับฮองเฮาอยู่ด้วยกันมันจะเป็น feeling ของคนรักที่เคารพกันและกัน แต่ระหว่างพระสนมกับฮ่องเต้เนี่ยมันคือ feel แฟนมาก ความที่เขารักกันมาก่อนไงเขาจะทำตัวแบบปกติเหมือนสามีภรรยาทั่วไปมาก ส่วนฮ่องเต้นะถามว่ารักไหมก็คือรักพระสนมมากเช่นกัน แต่ก็มีความ balance ชีวิตระหว่างฮองเฮากับพระสนมก็คือไม่มีการลำเอียงนะ โอเค อาจจะรักมากจริง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือให้ความเคารพ แล้วตอนจบเนี่ย อันนี้ก็คือแอดเคยเล่าไปแล้วเนาะในคลิปของบาริสเต้แต่เผื่อใครที่ไม่ได้ฟังนะคะ ก็จะมาพูดเพิ่มอีกนิดนึงว่าฮองเฮาเซียนนะคะ ก็จะลงจากตำแหน่งโดยที่เป็นคนบอกฮ่องเต้เองว่าให้ถอดนางออกเถอะ เพราะว่าหลายอย่างนะ มีเหตุผลหลากหลาย แต่ว่าเหตุผลหลักก็คือ เพื่อที่จะให้คนที่เหมาะกับตำแหน่งรัชทายาทจริงๆ ก็คือองค์ชาย3เนี่ยได้ขึ้นฮองเฮาเนี่ยยอมลงจากตำแหน่ง เพราะว่าองค์ชาย3เป็นลูกของพระสนม เพื่อให้ฮ่องเต้เนี่ยนะแต่งตั้งพระสนมเย่ขึ้นมาเป็นฮองเฮาแล้วองค์ชาย3เนี่ยก็จะสามารถขึ้นมาเป็นรัชทายาทได้แบบไม่น่าเกลียด ส่วนไทจื่อคนปัจจุบันก็คือฮองเฮาวางแผนว่าหลังจากตัวเองโดนถอดเนี่ยไทจื่อก็จะได้แบบลาออกจากตำแหน่งไป ซึ่งอันเนี้ยในนิยายก็คือมันตัดชึบจากตอนที่ปลดฮองเฮาแล้วก็คือเปลี่ยนมาเป็นแบบ เป็นฮองเฮาเย่ขึ้น แล้วก็องค์ชาย3ขึ้นเป็นไทจื่อก็ไม่ได้บอกเราว่าเหตุการณ์จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แต่แอดคิดว่านะในซีรีส์น่าจะทำแบบเดียวกัน เพราะว่า นิยายเรื่องนี้ซีรีส์นะคะ เขาจัดการเก็บโครงเรื่องหลักๆเอาไว้ครบมาก เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มความมีมิติเข้าไปเท่านั้นเอง แล้วตอนหลังนะคะ อดีตฮองเฮาเนี่ยนะ ก็ป่วยแล้วก็ใกล้เสียชีวิต ซึ่งจริงๆหลังจากที่ฮองเฮาเนี่ยลงจากตำแหน่งเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยลงนะ เพราะว่าฮ่องเต้คือจัดการมอบเกียรติยศเอาง่ายๆ คือคล้ายๆกับประหนึ่งจะมีฮองเฮา2คนเลยทีเดียว แต่ว่าฮองเฮาเซวียนค่ะ ก็ไปอยู่ที่ตำหนักหยงอัน ซึ่งเป็นตำหนักขององค์ชายรองที่ฮ่องเต้ได้การแบบแต่งตั้งให้เนาะ คือตอนที่ฮองเฮาลงใช่ไหมฮ่องเต้ก็แต่งตั้งลูกทุกคนขึ้นเป็นท่านอ๋องให้หมดเลย จังหวะที่ฮองเฮาเซวียนเนี่ยใกล้เสียชีวิตแล้วก็คิดว่าแบบ จะตายแล้วก็เชิญฮ่องเต้ให้มาหาอยากให้มาดูใจฮองเฮาฮ่องเต้แล้วก็พระสนมเย่ที่ขึ้นเป็นฮองเฮาเย่ตอนนั้นเนี่ยนะก็ยังได้คุยกันคือฮองเฮาเซวียนน่ารักมากเลยนะบอกว่าฮ่องเต้เนี่ยเป็นคนดีมากเหมาะสมพร้อมทุกอย่างที่จะควรจะเป็นฮ่องเต้แต่ว่าเรื่องเดียวที่ทำผิดก็คือทำผิดต่อพระสนมเย่เพราะว่าพระสนมเย่กับฮ่องเต้คือรักกันมาก่อนแต่ว่าฮองเฮาเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นภรรยาเอกแล้วตอนนี้นี่เองนะพระสนมเย่ก็คือเข้ามาคุยเข้ามาร้องไห้แล้วก็เหมือนกับคุยกันว่าแบบถึงแม้ว่าเขาจะเคารพกันแต่ว่าเขาไม่เคยพูดกันอันนี้มันเป็นการพูดเปิดอกเลยอะว่าฮองเฮาเซียนไม่มีอะไรติดใจพระสนมเย่จริงๆส่วนพระสนมเย่ก็คือแบบก็คือซาบซึ้งใจที่ฮองเฮาอะไม่คิดติดใจกับตัวเองแล้วก็บอกว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับไทจื่ออะมันไม่ใช่แผนของฮองเฮาเย่มาตลอดเลยซึ่งฮองเฮาเซียนก็คือเชื่อมาตั้งแต่แรกแล้ววันนี้ก็ยังเชื่อแล้วก็ทำให้ฮองเฮาเซียนเนี่ยจากไปอย่างสงบส่วนพระสนมเย่หรือว่าฮองเฮาเย่เนี่ยก็ไม่มีอะไรติดค้างในใจแล้วอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวการวิเคราะห์ความน่ารักนะคะสายปั๊วสายฟาดสายฟันของ MVP หรือว่าฮองเฮาเย่ค่ะใครอยากรู้เรื่องไหนเนี่ยเม้นมาบอกแอดได้นะคะแอดก็จะย้อนไปดำน้ำจุดไหนที่ใครอยากรู้มาให้ทุกคนฟังค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ